เรามาที่นี่ครับ กลางเมือง ตอนนี้เราขับรถเข้ามาอยู่กลางเมือง ลำปางฮะ ตรงนี้เป็นถนนวัฒนธรรมนะเนี่ย เหมือนแถวบ้านผมเลยลายถนนน่ะ แถววัดอรุณน่ะพอถนนสายวัฒนธรรมเขาก็จะปั๊มลายถนนแบบนี้ ไม่ได้จองอะไรนะฮะ แต่ว่า อยาก เข้าถึงจังหวัดลำปาง เพราะว่ามีแต่ผ่านนะ ไม่เคยเข้ามากลางเมืองลำปางเลย วันนี้ก็เลยอยากจะพักโรงแรมที่อยู่กลางเมืองลำปาง และเดี๋ยว แดดร่มลมตกจะพาเพื่อนๆ ไป ชมกลางเมืองลำปาง เมื่อกี้ขับผ่านมา มีไม้เก่าๆ มีบ้านไม้เก่าๆ มีบรรยากาศเก่าๆ ผมคิดว่าเพื่อนๆหลายคนคงจะเหมือนผมนะฮะ อ่ะ เดี๋ยวผมลองติดต่อ ที่พักก่อนละกันว่าเขาว่างไหมจะได้พักที่นี่ไหมนะครับ อืม อ่ะสวัสดีครับกันก่อนสองคน คลิปนี้ ค <laughs> ลิปมาที่พัก บรรยากาศ เข้าถึงเมืองลำปางครับเดี๋ยวผมลงไปติดต่อเขา สวัสดีครับ มีที่พักว่างไหมครับ ว่างอยู่ อ่า เดี๋ยวติดต่อที่พัก นี่ครับ เดี๋ยว คือที่จริงเราพักเลยแต่ว่า น้องเขาบอกว่าเดี๋ยวพาไปดูห้องพัก <laughs> เราอยาก สอบถามข้อมูลด้วยฮะ อ่า เราจะไปห้องดีลักซ์ นะครับ อืม บรรยากาศอยู่กลางเมือง ลำปางเลยครับที่นี่ ที่นี่คือชื่อว่าเฮือน
เอื้องคำรีสอร์ทค่ะ
เอื้องคำเอื้องคำ <laughs> เอื้องคำรีสอร์ท อืม
พี่โดเข้าห้องน้ำก่อน
อันนี้ อันนี้
พี่โดอาชีเลยลูกไม่ต้องยกหรอกเรายก
นี่ฮะ อ๋อ แต่ห้องนี่เขาจะเห็นบรรยากาศสวน ใช่ไหมฮะ
คือคืออยากได้เตียงใหญ่แล้วก็เตียงเล็กค่ะ
อ่า ฮะ บรรยากาศเก่าๆ ห้องเมื่อกี้นี้ก็ ก็จะเห็นสวนตรงนี้ฮะ อืม ตรงนี้คงจะเป็นจุดที่มารับประทานอาหารเช้ากันฮะ ก็ได้เห็นสวนชมสวน อันนี้คือห้อง วี ไอ พี ใช่ไหมฮะ อ่า นี่เป็น วี ไอ พี แล้วก็เสริมเตียงให้ได้ นี่ครับ นี่ครับครับมารีวิวในห้องตกลงเราเลือกห้องนี้ฮะเป็นห้อง วี ไอ พี ก็ น่าจะเป็นห้องที่ดีที่สุดของเอื้องคำรีสอร์ทกลางเมืองลำปางแห่งนี้ครับ อ่านี่มองจากประตูทางเข้าเข้ามาก็ ห้องสว่างไสวดีครับ อ่านี่เตียงแล้วก็ เสริมให้พี่โดโด้ ห้องนี้ก็สนนราคาก็ประมาณพันกว่าบาท เสริมโดโด้พร้อมอาหารเช้าด้วยก็ อีกสามร้อยบาทฮะสามร้อยห้าสิบบาทนี่ ห้องกว้างขวางดีครับ มองย้อนกลับไปประตูทางเข้า ก็มีตู้เย็นเรียบร้อยมีทีวี
ว่าเก้าอี้นั่งสบายด้วยคุณ
อัฐบริขาร
คุณ
ที่วาง
เก้าอี้นั่งสบายสบาย
นั่งสบายผมจะมานั่งทำงานเลย
อ่า
นี่ อ่าแล้วก็พอออกมาก็เป็นนอกชานนอกชานก็มีเก้าอี้คุณเนี่ยคุณอ่าคุณมานั่งเป็นนางแบบตรงนี้สิ อ่าเป็นเลื่อน เปิดรับลมอืมอันนี้นั่งสิพี่โดพี่โดมานั่งนี่สิ
อืม
อืม
โอเค
อ่าพี่โดนั่งนี่
โดนั่งนี้
นั่งรับลม สีสันสีสันของห้องก็ทาแบบโบราณโบราณเนาะ นี่ฮะ เนี่ยมองเข้าไปในห้องของเรา
สวยนะ
เออแล้วก็
บรรยากาศดี
ฟังเพลง
สั่งกาแฟกาแฟเครื่องดื่มอะไรมาทานได้ นะฮะ มองลงไปตรงนี้ก็เป็นบริเวณที่เป็น ทานอาหารมีสวนหย่อมนะมีสวนให้เดินดู หลังจากหลังคาตรงนู้นก็เป็นของที่อื่นนะฮะอันนี้ก็เป็นกลางเมืองลำปางฮะเงียบสงบดีครับเพื่อนๆเดี๋ยว ดูในห้องแล้วเดี๋ยวผม ก่อนออกไปถนนคนเดินวันนี้เขามีถนนคนเดินนะ เดี๋ยวพาไปดูภายในนี้ดู บรรยากาศเก่าๆเหมือนเราได้ย้อนยุคนะฮะ ก็ อย่างที่ผมบอกเพื่อนๆนะว่า ผมก็มาทางลำปางบ่อยนะแวะไหว้พระธาตุลำปางหลวงแล้วก็อยู่แถวๆนั้นแหละแล้วก็ขับเลยไปไม่เคยเข้าตัวเมืองเลย ตอนนี้เราทยอยกลับฮะทยอยกลับมาก็ ทยอยแวะเมืองแล้วเราก็ search ดูครูตั๊กก็ search ดูบอกว่าอยากได้บรรยากาศเก่าๆอ่ะอยู่กลางๆเมืองอ่ะ เพราะฉะนั้นที่เนี่ยฮะที่นี่ก็ดูเหมือนจะเก่า
เก่า
นะถึงแม้ว่าเขาจะตกแต่งใหม่แต่เขาก็ ทำอนุรักษ์ความเก่าไว้นะสีสันอะไรต่างๆแล้วเดี๋ยวด้านล่างเดี๋ยวพาไปดูฮะเพื่อนๆฮะน่าจะดัดแปลงมาจากบ้านโบราณนั่นแหละ
สวยงามมากค่ะ แบบโบราณมาก
อ่าครับไปเดี๋ยว พักผ่อนสักครู่หนึ่งตัดต่อคลิปสักแป๊บหนึ่งก่อนออกไป ถนนคนเดินแล้วไปชมตัวเมืองลำปางกันก็ จะ ให้ดูด้านล่างของสถานที่นี้นะฮะ อ่า หิวน้ำไหมเราสั่งกาแฟสั่งอะไรมาดื่มกันปะ ตักให้ถ่ายรูปฮะ ต้องมุมนี้ นี้เห็นเตียงนอน นี่บนโต๊ะเขามีครบฮะ แต่เมื่อกี้เขาชุดกาแฟอะไรตรงนี้เขาวางอยู่ที่นี่ ผมเลยเลื่อนมาวางตรงนี้ เพราะว่าผมจะทำงาน อุปกรณ์ครบครันฮะ ปลั๊กนี่ไม่ต้องใช้ของผมเลย ดีแท้ แต่นี่เขามีนี้มันหมายถึงยังไงฮะ มีเป็นเทียนอย่างนี้ให้ หรือว่าแบบเอาไว้ให้เราจุดสร้างบรรยากาศ เทียนจริงๆนะไม่มีสายไฟอะไรนะ หรือจะมีความหมายว่าที่นี่ไฟดับบ่อย อ่ะ อีกอย่างหนึ่งยังไม่ได้ดูห้องน้ำฮะ ห้องน้ำนี่ครับ เป็นประตูเลื่อน เป็นประตูเลื่อน ประหยัดพื้นที่ แล้วก็เป็น shower มีกระจกบัง เครื่องทำน้ำอุ่นพร้อมฮะ ที่นี่มีโอกาสได้ใช้แน่นอน เพราะว่าหน้าหนาวก็อากาศจะต้องหนาว นี่ครับ อืม สุขภัณฑ์อย่างดี ตกแต่งด้วยกระเบื้องสีสวยงามครับ อุปกรณ์ทุกอย่างเครื่องใช้ไม้สอยมีครบหมดครับ ก็สมกับเป็นห้องที่ดีที่สุดของที่นี่นะฮะ
โดว่าไง
อันนี้ไม่ใช่ของของเรานะ คือครูตั๊กไปเอาเสื้อผ้าที่เขามีขายเอามาลองไหนครูตั๊ก นี่ นี่ไปเอาชุดเขามาลองเรียบร้อยแล้วนี่ นี่ แต่นี่ฮะเครื่องฟอกอากาศ ฮะ มีเครื่องฟอกอากาศอย่างดีครับ แล้วก็ตู้เย็น เดี๋ยววันหลังเราหาซื้ออย่างนี้มั่งนะเนี่ย เครื่องฟอกอากาศ กรุงเทพเราอากาศก็ไม่ค่อยดี เท่าไหร่
เอเอเอ
อืม ครูตั๊กไปเอาชุดเข้ามาแล้วใช่ไหมเนี่ย อืม
อืม
อย่ามองน้องด้วย
สวัสดีครับ หนึ่งอ้ำหนึ่งอ้ำ
นี่
หนึ่งอ้ำหนึ่งอ้ำ
เราออกจากห้องมาฮะ อยู่บนชั้นสอง เพราะว่าเห็นบ้านที่อยู่ตรงข้ามกับห้องพักของเราซึ่งเป็นนอกโรงแรมนะฮะ เป็นบ้านเก่าๆ ที่นี่บรรยากาศประตูการล็อกอะไรของเขาก็ยังเก่าอยู่ครับ บรรยากาศคลาสสิกมาก ไปครับ เดี๋ยวพาเดินชมบรรยากาศของที่พัก อ่า ซึ่งผมมองว่าคลาสสิกอยู่ใจกลางเมืองลำปาง อ่า แล้วเดี๋ยวเราจะไปเดินตลาดถนนคนเดินกันครับ
ถนนคนเดินอัน
บรรยากาศสวน บ้านโบราณก็ต้องมีบ่อน้ำประจำบ้านครับ ที่บ่อน้ำนี่ยังยังใช้ไหมครับเนี่ย บ่อน้ำใช่ไหมฮะอันนี้ เป็นเป็นน้ำบาดาลใช่ไหม อ๋อก็เอาน้ำขึ้นมาใช้ เออแป้ก็หมายถึงว่าก็เป็นน้ำน้ำที่ใช้กันอยู่มาตั้งแต่โบราณโบราณใช่ไหมฮะ สะอาดดีเนาะ <laughs> เนี่ยฮะบ้านโบราณก็จะมีบ่อน้ำเดี๋ยวลงไปดูใกล้ๆมาดูเนี่ย แต่พอสมัยใหม่แล้วก็มีเครื่องปั๊มขึ้นมานะ <laughs> นี่ครับ พาเดินชมบรรยากาศ โบราณเนี่ยฮะ บ่อน้ำเก่าแก่ เปิดได้ไหม นี่ฮะ แล้วก็ ตรงนี้เป็นจุดรับประทานอาหาร เดินมาดูสวน นี่คงจะแล้งเนาะ ในบ้านก็มีบ่อ บ่อน้ำบ่อดาลแล้วก็มีสระน้ำ นี่ถ้า ไม่ใช่หน้าแล้งน้ำคนเยอะกว่านี้นะ สวยงามดีครับ นี่ก็เป็นสวน เช้าเช้า หน้าหนาวอากาศเย็นๆมานั่งสูดอากาศ รับลมสนามหญ้า ทานอาหารได้ จุดรับประทานอาหาร สถานที่เก่าแก่ก็จะอนุรักษ์ของเก่าๆไว้ฮะเนี่ย ปิ่นโต ถ้าป้าบัวจะเรียกกวักนะหรือทัพพีภาษาเหนือ เรียกว่าอะไรไม่ทราบโทรศัพท์รุ่นเก่า พัดลมรุ่นเก่า บ้านรีโนเวทจากบ้านเก่า นี่ทีวี อ่ะเดี๋ยวก่อนดูทีวีมานี่กัน นี่ฮะ หนังสือนวนิยายสมัยก่อนเด็กสมัยนี้ อ่านอะไรก็อ่านจากเน็ตจากมือถือหมดละ แต่สมัยก่อนเนี่ยก็จะเป็นหนังสือนะฮะ หนังสือนวนิยาย อ่าสมัยก่อนนี่แหละ ทีวีอะไรยังไม่มีความบันเทิง ไอพง ไอแพด ไม่มีก็ อ่านหนังสือนวนิยายนี่แหละ นี่ครับ ทีวี ผมทันนะเด็กๆเด็กๆผมดูทีวีขาวดำรุ่นนี้แหละ อืม
เออเก็บขายแล้ว
ที่นี่ที่นี่ ตก เก่าแก่ใช่ไหมฮะเป็น บ้านเก่าแก่มาก่อนใช่ไหม
ใช่ค่ะเดิมเป็นบ้านมาก่อนค่ะ
อืม เป็นบ้าน
ค่ะ
ในในตั้งแต่ไหนแต่ไรมาแล้วเนาะ
ใช่ค่ะเป็นเป็นบ้านเดิมมาเลยค่ะแล้วเราก็คือเอามาแค่ปรับปรุงโครงสร้างกับต่อเติมค่ะ
อืม อ่าใช่ ตรงนี้เรียกว่าอยู่ตรงไหนฮะที่ที่เราอยู่เนี้ยกลางเมืองเลย
ถ้าฝั่งนี้มันจะเป็นย่านชุมชนเมืองเก่าค่ะเป็นเขตวัฒนธรรมค่ะ
อืมชุมชนเมืองเก่าเขตวัฒนธรรมเพราะว่าเดินออกไปก็เห็นว่าเป็นถนนวัฒนธรรมเนาะ
ใช่ค่ะก็คือตรงนี้เป็นเขตชุมชนอนุรักษ์ทั้งหมดเลยค่ะ
ใช่ ย่านเมืองเก่าพูดง่ายๆ
ใช่ค่ะก็คือของเรามันอยู่ในเขตอนุรักษ์ของกรมป่าไม้ด้วยค่ะ
ศูนย์กลางเมืองเก่า อ๋อครับครับ แล้วแล้วเอ่อถ้าเกิดเขาจะมาต้องมาตรงไหนฮะตรงนี้เขาเรียกว่าถนนตำบลอำเภออะไรยังไงฮะเนี่ย
ถ้าตรงนี้จะเป็นตำบลเวียงเหนือค่ะเป็นถนนสายวัฒนธรรมเลยค่ะทุกๆวันศุกร์ของเราจะมีถนนคนเดินหน้าโรงแรมนะคะ
ฮะ ครับ ถ้าถ้าจะมาแถวนี้ก็กดมา search คำว่าเอื้องคำ
ใช่ค่ะเป็นเอื้องคำรีสอร์ทเลยค่ะ
เนาะ เอื้องคำรีสอร์ทแล้วก็มาได้เลยครับ นี่ อ่ามีจักรยานให้ขี่เล่นด้วยเนาะ ขี่วนรอบๆอยู่แถวนี้นะชมเมือง อ่า นี่ครับ เฮโด เห็น เห็นเห็นชิงช้าเห็นชิงช้าก็
จักรยานไหมขี่ไปขี่กลับไหม
จะผมจะไปเดินเล่นถนนคนเมืองเรียกว่าอะไรนะฮะตรงนั้น
กาดกองต้าค่ะ
กาดกองต้าเนาะอยู่ห่างจากตรงนี้
ใช่ค่ะ ประมาณแปดร้อยเมตรค่ะ
แปดร้อยเมตรขับรถไปก็ได้เดินไปก็ได้เนาะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะแล้วแต่สะดวกเลยค่ะ
อืมครับ โอเคเดินไปดีกว่าเพราะเดี๋ยวจะเลยไปหาอาหารอะไรรับประทานด้วย
ได้ค่ะถ้าแถวนั้นมีของทานเยอะแยะเลยนะคะ
นะ อ่าไปงั้นเดี๋ยวไปดูกันครับ อ่าขอบพระคุณนะครับ
ค่ะยินดีค่ะ
อ่าถ่ายรูปให้ครูตั๊กก่อน เฮโด
แต่ว่าคนกลางเลย
จะจะล่วงลงมาไหมเนี่ยน้ำหนักรับน้ำหนักไหวไหมพี่โด โซฟาไม้เนาะ เมื่อก่อนเด็กๆผมเห็นเคยเห็นเคยมีอยู่ครูตั๊กไปเตะท่าถ่ายรูปนะ โซฟาไม้แล้วก็เก้าอี้ เก้าอี้อะไรเขาเรียกเก้าอี้นอนเนาะ
อะไรเนี่ย
อันนี้ก็เป็น หวายเบาๆโซฟาหวายแบบเบาๆนี่ฮะ ป้ายของรีสอร์ทที่นี่ เอื้องคำ อันนี้ก็อีกจุดหนึ่งนะฮะ โซฟาไม้ด้านหลังเป็นผ้าพื้นเมืองใช่ไหมคุณตั๊ก ตั๊กนอนสิ เก้าเก้าอี้เขาอย่างนี้เขาจะเรียกว่าอะไรเก้าอี้เก้าอี้นอน หรือสมัยนี้ก็จะเป็นเขาจะเรียกว่า sofa bed ใช่ไหม ถ่ายคู่กับ ทีวี ทีวีรุ่นเก่า มีมืดทั้ง ไปครับเพื่อนๆครับ งั้นก็คลิปพามา เยี่ยมชม ชมบรรยากาศเก่าๆ ของเอื้องคำรีสอร์ทกลางเมือง ลำปางแห่งนี้ เนี่ยด้านหลังครูตั๊กเนี่ยบ้านเก่า บ้านเก่า เนี่ยแล้วตรงเนี้ย อันนี้เขาตกแต่งใหม่หรือเปล่า แต่ว่าที่นี่เขามี ร้านกาแฟด้วยนะฮะ แล้วก็ อันนี้เป็น prop ถ่ายรูปหรือว่าเป็นของจริงไม่รู้ล่ะ ก็มีบ่อน้ำ ถ้าเกิดไม่ได้มาพัก จะมา ทานกาแฟก็ได้ครับ บรรยากาศน่านั่งนะฮะ มุมของร้านกาแฟก็ลมพัดเย็นสบายจังเลย อืม แต่ว่าอันนี้เขาปิดสี่โมงเย็นฮะ น่าจะปิดละ นี่ฮะทางเข้า ไปครับขึ้นรถ ไปถนนคนเดิน วันนี้วันเสาร์ กาดกองต้า เขาบอกว่า ถ้าเกิดเป็นวันศุกร์เนี่ย วันศุกร์หน้า การเข้า การเข้ามาที่รีสอร์ทนี่ก็จะลำบากหน่อย เพราะว่า ด้านหน้าเขาเป็นถนนคนเดิน ตรงนี้ครับ เดี๋ยวถ่ายภาพตอนออกไปให้ดูนะฮะ ส่วนไปเดินตลาดเล่น เดี๋ยวติดตามในคลิปต่อไปครับ
เอารถไปไหม
เอารถไป เพราะเดี๋ยวเราจะเลยไปไหนไม่ใช่เหรอ
เลื่อน
อ่ะ เจอกัน
เจอกันที่ต่อไปครับ
เจอกันคลิปต่อไปสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
โดครับ
สวัสดีครับ
โดไปไปแอบหลังแม่
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
เจอกัน
เจอกัน
ที่ต่อไปครับ
ฝากกด
ฝากกดไลค์ฝากกด
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยให้ให้น้องมาโดนให้น้องโดนพาเที่ยวเลยนะครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย